ทุกคนเคยมีความรู้สึกแบบอยากออกจาก comfort zone ไหมขวัญเป็น
ขวัญเลยตัดสินใจที่จะ challenge ตัวเองในการแต่งเพลงครั้งแรกในชีวิต มาดูกันค่ะว่าขวัญจะทำได้หรือเปล่า คือเราอะเป็นคนชอบร้องเพลงมาก แล้วเราก็ฝันว่าวันหนึ่งอะเราอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง เราไปเจอคอร์สของคุณเอิร์ธภัทรวี ซึ่งเขาสอนแต่งเพลงเราก็เลยเอาวะ ต้องลองดูสักตั้ง ก็เลยเริ่มลองแต่งเพลงค่ะ
เอิร์ธเป็นตัวช่วยในการแต่งเพลงของคุณนะคะ
โปรเจกต์แรกที่คุณเอิร์ธเขาให้ทำอ่ะก็คือการลองหาแรงบันดาลใจรอบๆตัว อันที่สองเนี่ยก็คือการขึ้นชุดคอร์ดกับขึ้นเมโลดี้ซึ่งขวัญรู้สึกว่า step เนี้ยยากมากเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานด้านดนตรีมาก่อน รู้สึกว่าใช้เวลาแบบวันสองวันเลยอะกว่าจะได้เป็นเมโลดี้ขึ้นมา step สุดท้ายก็คือการแต่งเนื้อเพลง ซึ่งขวัญรู้สึกว่าคุณเอิร์ธเก่งมาก คือเขาโชว์วิธีการแต่งเพลงที่เขาได้เนื้อแบบรวดเร็วมากอะแล้วก็รู้สึกแบบโห inspire สุดๆ และนี่ก็คือผลงานของขวัญหลังจาก เจ็ด วันที่ร่ำเรียนกับคุณเอิร์ธมา มาฟังกันค่ะว่าเพลงของขวัญจะเป็นยังไง
ครั้งสุดท้ายที่เราได้เดินเคียงข้างกัน ในวันนั้นฉันพูดไป ว่าเธอจะอยู่ต่อไปได้ไหมแต่วันนี้กลับเป็นฉันที่ทำไม่ได้ ฉันยังรอเธอ เสมอ
แอบเขิน <laughs> ก็อาจจะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็ขวัญรู้สึกภูมิใจมากเลยเนาะที่แบบ เออ เราท้าทายตัวเองแล้วก็เราสามารถทำสิ่งที่เราคิดว่าในชีวิตนี้เราไม่สามารถจะทำได้จริงๆอะลองก้าวข้าม comfort zone ของตัวเองนะคะ ลองมาดูกันว่าขีดจำกัดของเราจะอยู่ที่ตรงไหน บ๊ายบาย